เกิดเป็นไทยแล้วใจต้องสู้ ถิ่นไทยเรารู้เรารักยิ่ง ศัตรูหน้าไหน ไม่เกรงกริ่ง หากมาช่วงชิง ตายเสียเถิดเผ่าไทยเดิมล้วนคนใจเด็ด แกร่งดังเหล็กเพชร ชูชาเชิด ต่างรักษาไว้ แดนกำเนิดเกิดเป็นไทยแล้วจำใส่ใจ ปกครองรักษา ทำหน้าที่ ห่วงเมืองไทยนี้ ให้ยิ่งใหญ่ สิ้นเมืองไทยแล้วใครอยู่ได้ ชาติไทยคงไร้ ความเสรี เผ่าไทยเราพร้อมอาสาสมัคร เด็ดเดี่ยวยิ่งนัก ยอมชีพลี เสี่ยงภัยทั้งพ้องปองความดี ปกป้องปัตตภี ตายเพื่อไทย เกิดเป็นไทยแล้วใจต้องสู้ ถิ่นไทยเรารู้เรารักยิ่ง ศัตรูหน้าไหน ไม่เกรงกริ่ง หากมาช่วงชิง ตายเสียเถิด เผ่าไทยเดิมล้วนคน ใจเด็ด แกร่งดังเหล็กเพชร ชูชาติเชิดต่างรักษาไว้ แดนกำเนิดเกิดเป็นไทยแล้วจำใส่ใจ ปกครองรักษา ทำหน้าที่ ห่วงเมืองไทยนี้ ให้ยิ่งใหญ่ สิ้นเมืองไทยแล้วใครอยู่ได้ ชาติไทยคงไร ความเสรี เผ่าไทยเราพร้อมอาสาสมัคร เด็ดเดี่ยวยิ่งนัก ยอมชีพพลี เสี่ยงภัยทั้งพ้องปองความดี ปกป้องปัตตภี ตายเพื่อไทย
ก็ดีขึ้น ยังยาวอยู่เนาะ ยากไหม คือครูสังเกตเห็นนะครับเวลาเดินกันมาเนี่ย เราได้ยินบีทเป็นยังไงบ้าง บีทที่อยู่ที่เราได้ยินน่ะ ใช่มันจะเป็น มันมีอยู่ข้างในอ่ะวิ่งอยู่ข้างใน คึกเหิมมากเลยแต่ว่าต้องเก็บอาการใช่ป่ะคือไม่ใช่ไปเต้นไงคือว่ามันอยู่ในใจ แข็งแรงมากเลย แล้วมันจะช่วยทำให้คำสั้นคำพอดีนะครับ ดีแข็งตอนจบแข็งแรงดีมากเลย แต่ว่ายังมีโน้ต ของคชาเพี้ยนสูงนะครับของเจมแทบไม่เพี้ยนเลยแต่ของเจมยาวไป ปกครองรักษา ธรรมมันเป็นอย่างเงี้ย
ปกครองรักษาทำนา
ปกครองรักษา ทำหน้าที่นึกออกไหมคือให้มีจังหวะ
ปกครองรักษาทำหน้าที่ ห่วงเมืองไทยนี้ให้ยิ่งใหญ่
มันจะเป็นลักษณะเด็กตึบตึบตึบแข็งแรงขึ้นนะครับ ของเต๋าก็ ตรงชีพพลีนะครับ พี่มิ่งครับยังมีเวลา อยู่ไหมครับเนี่ย
เด็ดเดียวยิ่งนักยอมชีพลี
โย เด็ดเดียวยิ่งนะ
นักยอมชีพลี
ปกครองรักษาอย่างนี้นะวันทู
ปกครองรักษา ทำหน้าที่ ห่วงเมืองไทยนี้ให้ยิ่งใหญ่ สิ้นเมืองไทยแล้ว
โอเคเอาไมค์ขึ้นพร้อมกันเลยครับ ร้องไป ท่อนปกครองรักษาทำหน้าที่นะครับร้องพร้อมกันเลยนะครับ one two three
ปกครองรักษา ทำหน้าที่ ห่วงเมืองไทยนี้ให้ยิ่งใหญ่ สิ้นเมืองไทยแล้วใครอยู่ได้ ชาติไทยคงไร้ ความเสรี เผ่าไทยเราพร้อมอาสาสมัคร เด็ดเดี่ยวยิ่งนัก ยอมชีพลี เสี่ยงภัยทั้งพ้องปองความดี ปกป้องปฐพี ตายเพื่อไทย
เดี๋ยวขอเพลงนี้อีกรอบหนึ่งนะ